เออเออโซดาลุกมา หนูนั่งหนูนั่งหนูนั่งลงก่อนลูกโซดาหนูนั่งหนูนั่งลงหนูนั่งลงแม่จะป้อนขนม โซดานั่งนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งถอยถอยถอยหลังนั่งถอยหลังไปนั่ง นั่งเหมือน PEPSI SODA นั่งเร็วลูกแม่จะป้อนให้นะโซดา <laughs> โซดาหนูหนูหนู นั่นนะเป๊ปซี่เขายังนอนนะนั่งดีๆเออลองทำใหม่สิ มามามาหาแม่มาใกล้ๆมาใกล้ๆเออนี่เก่งลูก เก่งเก่งเก่งเป๊ปซี่เก่งโซดาเก่งนั่งลงเอาหวัดดีครับ หวัดดีก่อนนี่เอาขนมหวัดดีหวัดดีใครหวัดดีสวยเอาหวัดดีเป๊ปซี่หวัดดีสวยไหมหวัดดีก่อนหวัดดีแม่สวยๆที่ อุ้ยยกเหมือนโซดาเลยอ้าว ทำดีๆทำดีๆทำดีๆยกดีๆงั้นไม่ได้กินนะยกดีๆยกดูสิยกมือเบาๆเอง อยากไหมอยากไหมอยากไหมอร่อยนะ อ้าว เอออย่างนี้ขอ โอ้โหโอ้โหหวัดดีโอ้ โอ้เก่งดูเก่งเดียว อ้าวอ้าว อ้าวโซดาทำบ้างอ้าวทำดีๆโซดาทำไม ทำไมทำไมโซดาเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย อ้าวหนูเออนั่นเห็นบ่ ได้กินเอาโซดาลองทำใหม่สิลูกอุ้ยเบาๆเอง แบ่งกันนะลูกนะ แบ่งกันเอออ่ะเออแบ่งกันกิน ลูกนี่แบ่งกันกินเออ นี่แบ่งกันกินนะอ้าวรักกันหนูต้องรักกันลูก อ้าว กินแตงมันขนมหมดแล้วลูกขนมหมดแล้วหนูกินแตงอ่ะ แตงนะลูกเออ อร่อยแตงอ่อนแม่ปอกให้ด้วยนะนะ แม่ปอกให้ แม่ปอกให้หนูด้วยนะรู้ไหม หนูกินแตงอร่อยลูกอร่อยแตงอร่อย อร่อยลูกน่านโอ้อร่อย ไม่กินบอกไม่กินเหรอหนูไม่กินเหรอ ขนมติด ขนมติดหน้าหนู ไม่กินเหรอไม่กินโซดเป๊ปซี่กินหมดนะถ้าโซดาไม่กิน ไม่ให้เป๊ปซี่กินนะอย่างอนนะ เดี๋ยวกินแตงก่อนนั่นนะ
กินแตงก่อนกินตอนก่อน โซดากินแตงก่อน เดี๋ยวนี้ กินแตงดิ เออ มองทำไม
มอง มอง ไม่มีไม่มี
กินแตงก่อน
ไม่มี เอากินลูก
จะกัด
กินเลยนะ เป๊ปซี่กินเลย
กินแตงที่ล่ะ
อ่ะ
กินแตงก่อน
เอา
ไม่มีโอเบ ดูเลย เนี่ยไม่มีไหมลง
มีกลิ่นไหม
มีไหมมีไหม มีไหม
เอากินแตงหนูกินแตงก่อนลูกกินแตง
มีป่ะ มีป่ะ มีเปล่า
เป๊ปซี่กินแตงให้หมดก่อนลูก
เหนียวตาย
รอกินของอร่อย
ใครจะกิน ใครน้ำลายไหล ดมดมดม อันนี้ไหม ไม่ดมไม่ดมต่อ
ขอก่อนหวัดดีก่อน
อยู่ไหน อยู่ไหน
หวัดดีหรือยัง หวัดดีก่อนลุก
นี่มีมาแล้วดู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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดี เออนอนนอนสวัสดี
ลุกเจ้าเป๊ปซี่ลุก
สวัสดี
โซดาลุก
จุ๊บใครกินใครกินใครจะกินใครจะกินลุกพี่ลุกพี่
ลุก
ลุก ลุกลุกเออ เป๊ปซี่ลุก ลุกเร็วๆ อ้าว เคี้ยวยากนี่เลย
แข็ง
แข็ง
กลืนติดคอนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เป๊ปซี่มาตรงนี้ มาตรงนี้อ้าว ทำไงก่อนทำไงก่อนจ๊ะทำไงก่อน ทำไงก่อนครับ <laughs> อ่ะยืนขึ้นสวยสวยโดดขึ้น เออโดดขึ้น ขึ้น เออมันต้องโดดจะเป็นที